สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องแจ้ร้อยเมตรนะครับ วันนี้เรามาเช็ค ลูกหมากปีกนกล่างนะ ของรถตู้นี่ตัวนี้เลย นี่รถตู้คอมพิวเตอร์ เพื่อนๆจะหาว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกว่ารุ่นไหนรถรุ่นไหนปีกนกรถตู้นี่ คอมพิวเตอร์ นี่ปี12เลย2012นี่ เช็คดูนะ ว่ามันสึกไหมมันคลอนไหมมันสั่นมันเป็นยังไงนะ เนี่ยตัวเนี้ย แสงมันจะไม่ค่อยได้ แสงข้างนอกมันจ้ากว่านะทำกลางวันแดดร้อนๆเลย เนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหม นี่แหละ มืดมืดมืด แสงไม่ได้ วิธีเช็คก็นี่นะขึ้นแม่แรงไว้ ขึ้นแม่แรงไว้ แล้วก็ปล่อยลง ขึ้นไว้อย่างนี้นะครับนี่ขึ้นแม่แรงตัวนู้นเพราะว่าขึ้นนี่ไม่ได้มันเตี้ยไปแล้วก็ขึ้นแล้วก็เอาตัวนี้ค้ำแล้วปล่อยแม่แรงลงนะ เอาให้มันค้ำไว้ ค้ำทิ้งตัวไว้เลยเดี๋ยวเรางัดนี่นะเนี่ย งัดนี่งัดล้อเลยขึ้นพอล้อลอยเนี่ยงัดตัวเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่า ลูกหมากปีกนกล่างเนี่ยมันสึกมันคลอนไหม มันเป็นยังไง นะ งัดให้ดูให้เพื่อนๆดู นี่ตัวนี้เลยนะนี่ ใช้เหล็กแป๊บเนี่ย งัด แล้วเดี๋ยวเราดูตรงเนี้ยว่ามันโยกมา เดี๋ยวผมตั้งไฟก่อน ไม่ค่อยเห็น นี่นะเพื่อนๆนะนี่ลองเลยลองงัดดูนี่ ออกแรงหน่อยนะ โยกดูดิ เห็นไหม เป็นไงบ้างนี่เห็นไหม ยังแน่นนะถือว่าใช้ได้นะ นี่ ถ้ามันก็แก๊กก็แก๊กกันถือว่าโอ้โหเยอะเป็นเยอะแต่นี้ยังได้อยู่เนี่ย นี่ครับ นี่เช็คเบื้องต้นนะเพื่อนนะใครก็ทำได้นะลองเช็คดูนะก่อนจะไปหาช่างหรือว่า สงสัยว่าเอ้ย มันลูกหมากมันเป็นไรหรือเปล่ามันดังมันเป็นยังไงถ้าดังก็ฉีดเอา ยาเอาสลิงฉีดน้ำมันเข้าไปอย่างผมทำก็ได้นะ ก็ช่วยได้นะเพื่อนนะมาแนะนำ ก็ บอกกันไปครับ แนะนำกันไป จะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ มันมาแนะนำจริงๆก็ มันก็จะได้ ช่วยเซฟช่วยอันนี้เราไปอีกว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ยกดู งัดดู แน่นปึ๊ก ไม่เป็นไรเพื่อน นี่แหละเช็คสองข้างนะ เช็คสองข้างแต่นี่ผมทำให้ดูข้างเดียว เช็คสองข้างดูมันเป็นยังไงถ้ามันดังมันคลอนค่อยเปลี่ยนนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแนะนำกันไป ตัวบน ก็เช็คตัวบนได้เลยเพื่อน แต่มันก็มองว่าเห็นมั้ง นี่ งัดนะ นี่ กล้องมองยากเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ตัวบนให้ดูด้วยเพื่อนเดี๋ยวโยกนะ โยกนะ อึด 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 นี่นะ แน่นไหมเพื่อนแน่นไหม ยังแน่นอยู่นะเพื่อนนะ เนี่ยเช็คเบื้องต้นครับทำกันได้เพื่อนทำได้นะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็แบ่งปันกันไป เผื่อใครอยากจะสงสัยทำไม่ได้ทำเป็นยังไงมันดังไม่ดัง ทำตามผมดูนะครับ ไปฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแจ้ร้อยเมตรด้วยครับสวัสดีครับ